เกิดเพลิงไหม้มหาวิหารนอเทรอดามในปารีส ก็เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงนะคะ ท่วมส่วนหลังคาของมหาวิหารนอเทรอดามค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อันโดดเด่นของกรุงปารีสนะคะ เมืองหลวงของฝรั่งเศส ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซมค่ะ เมื่อวันจันทร์นะคะที่ผ่านมา คาดว่าเนี่ยจะสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับหนึ่งในมรดกทางสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ของโลกตะวันตกค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวฝรั่งเศสนะคะ ก็ยืนดูเหตุการณ์ด้วยความสะเทือนใจ เพลิงไหม้นะคะทำให้ส่วนปลายยอดของวิหารพังทลายลงมาค่ะ แล้วก็ไฟนะคะยังลามไปยังหอคอยสี่เหลี่ยมมุมฉาก อีกส่วนที่โดดเด่นของอาคาร โดยนายอังเดรฟิโนนะคะ โฆษกมหาวิหารกล่าวว่าโครงสร้างส่วนที่เป็นไม้ของอาคารเนี่ยอายุราว แปดร้อยห้าสิบ ปี คาดว่าจะเสียหายทั้งหมดค่ะ เช่นเดียวกับส่วนหลังคาโค้งของมหาวิหารแห่งนี้เนี่ยตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสอง ก็เป็นที่เก็บรักษางานศิลปะที่ประเมินค่ามิได้เป็นจำนวนมาก และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง เบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุของเพลิงไหม้นะคะ แต่สื่อฝรั่งเศสเนี่ยรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สำนักงานดับเพลิงของกรุงปารีสนะคะว่า มีความเป็นไปได้สูงค่ะที่ไฟไหม้นั้นจะเกี่ยวกับโครงการบูรณะซ่อมแซมที่มีมูลค่าสูงถึง หก ล้านยูโร หรือราวๆ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท ตรงส่วนยอดแหลมของวิหารนะคะที่ทำการบูรณะค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการนั้นได้เปิดการสอบสวนนะคะ ขณะที่กองบัญชาการตำรวจมหานครปารีสกล่าวว่าก็ตอนนี้นะคะไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ก็นะคะตอนนี้ก็เป็นข่าวใหญ่นะคะระดับโลกค่ะ เพราะว่ามหาวิหารนอเทรอดามนะคะ ก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นโบราณสถานนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ ก็ถ้าไปปารีสก็ต้องไปที่นี่นะคะ แหม แล้วก็มา เกิดเพลิงไหม้ซะแบบใหญ่โตขนาดนี้นะคะ ก็คาดว่านะคะตอนนี้ประชาชนชาวปารีสคงจะเสียใจกันน่าดูค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ มาณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า